สวัสดีค่ะ จีและเพจเทคนิคขายดี by Khajee Princess of sales นะคะ วันนี้จะมาให้เทคนิคขายดีกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนถามจีเข้ามาเยอะว่าโพสต์ยังไงทำไมถึงแบบขายไม่ได้สักทีนะคะ วันนี้จีจะมาให้ 3 เคล็ดลับก็คือว่าโพสต์ยังไงให้ขายดีนะคะ มากันที่ข้อแรกเลยก็คือว่าคนนะคะเขาจะต้องเชื่อคุณก่อนค่ะ ก่อนที่เขาจะซื้อของคุณนะคุณสังเกตไหมทำไมคุณโพสต์ไปเยอะๆโพสต์ทุกวันเลย แต่ว่ามีคนทักเข้ามาเหมือนจะซื้อแต่ว่าไม่ซื้อคุณ คือเขาถามอย่างเดียวแล้วเขาก็ไปอย่างเงี้ยแล้วมันทำให้เราเสีย self ว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่ซื้อของเรานะคะ ก่อนอื่นนะคนจะซื้อของเราเนี่ยหนึ่งเนี่ย เพจคุณเนี่ยจะต้องน่าเชื่อถือก่อนนะคะ คุณมีการขาย คุณมีการส่งของ คุณมีรีวิว หรือว่าสมมุตินะคะอย่าง ครีมเงี้ยในท้องตลาดจะมีครีมขายครีมเยอะมากใช่ไหมคะ ก่อนอื่นเขาก็จะต้องดูหน้าเจ้าของหน้าผลิตภัณฑ์ เจ้าของแบรนด์ก่อนว่าหน้าเป็นยังไงนะคะ พอเขาเชื่อใจคุณแล้วเนี่ยเขาถึงจะซื้อของคุณนะคะ อันนี้คือข้อแรกนะคะ คุณจะต้องทำให้คนเชื่อใจคุณก่อน เชื่อมั่นเพจต้องน่าเชื่อถือก่อนนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือว่า คนน่ะจะซื้อของจากผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นนะคะ อย่างจีเนี่ยจีทำครีมใช่ไหมคะ ขายครีมใช่ไหมคะ จีก็จะต้องเป็น expert ด้านผิวหน้านะคะ เรื่องความงาม เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเขาจะซื้อผลิตภัณฑ์จีเขาจะต้องดูหนังหน้าจีก่อนว่าเอ้ยหนังหน้า ใบหน้าของเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะต้องให้ความรู้เยอะๆ การที่เราจะเป็น expert ในด้านใดด้านหนึ่งได้เนี่ย แปลว่าเราจะต้องมีความรู้ที่จะให้เขาก่อนว่าถ้าสภาพผิวหน้าแห้งเหมาะกับครีมแบบไหน ครีมมีทั้งหมด 6 เนื้อนะคะ มีเริ่มตั้งแต่เนื้อไหนเบาสุดไปจนถึงหนักสุดนะคะ ได้แก่ essence เซรั่ม emulsion โลชั่น อะไรก็ว่ากันไป เหมาะกับสภาพผิวแบบไหน คุณจะต้องให้ความรู้คนเยอะๆก่อน หรือว่าอย่างบางคนขายอาหารลดน้ำหนักนะคะ คุณก็จะต้อง ให้ความรู้คนฟรีๆ เกี่ยวกับ เทคนิคการเดินแกว่งแขนวันละ 3 นาทีลดน้ำหนักได้ใน 30 วันกี่กิโลอะไรแบบเนี้ย หรือ จริงหรือไม่ออกกำลังกายแล้วมานั่งแล้วตูดใหญ่อะไรแบบนี้ค่ะ คือ ความรู้แบบนี้คุณจะต้องให้เขาไปก่อนให้เยอะๆนะคะ แล้วนานๆทีคุณถึงจะแทรกขายสักทีหนึ่งนะคะ คนน่ะจะรู้สึกเชื่อใจคุณและรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะ ไปกันถึงข้อที่ 3 ค่ะ ก็คือว่าเหตุผลที่คนเขายังมาทักคุณแล้วไม่ซื้อของคุณเนี่ย ก็คือว่าคุณบอกราคาเขาเร็วเกินไปนะคะ เร็วเกินไปในที่นี้หมายความว่า พอเขาทักมาเขามาถามเสร็จปุ๊บ คุณอย่าเพิ่งไปบอกว่าเท่าไหร่มีโปรโมชั่นยังไงเนี่ย เพราะว่ามันจะบล็อกเขาเกินไปนะคะ ลูกค้าจะตกใจเขาจะบางทีเขาไม่อยากรู้สึกว่าบีบคั้นน่ะ บางทีเขายังไม่อยากจะซื้อคุณนึกออกใช่ไหมคะ คุณก็จะต้องค่อยๆเหมือนกับ ยังไงอะบอกสรรพคุณไปก่อนว่าของคุณดียังไง ดีกว่าคู่แข่งยังไง คุณค่าและคุณสมบัติที่ลูกค้าจะได้คุ้มค่าคุ้มราคายังไง ใช้ครีมของคุณไม่ต้องไป counter brand นะ ดูแลผิวหน้าไม่มีสเตียรอยด์แน่นอนให้ความมั่นใจเขาไปเรื่อยๆว่า สินค้าของคุณเนี่ยคุ้มค่าเกินราคาที่ลูกค้าจ่ายอะไรประมาณนี้นะคะ เราพูดพูดพูดไปเรื่อยๆนะคะ แล้วมันจะค่อยๆโน้มน้าวเขา คุณต้องให้เวลาเขาคิดนิดนึงนะคะ อย่าเร่งเร้าจนเกินไปนะคะ แล้วเหมือนกับใช้จิตคุณควบคุมว่าซื้อแน่นอน ซื้อแน่ ยังไงต้องซื้อของกูแน่ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็พอเขาถามราคามาปุ๊บนะคะอพอเขาตัดสินใจจะซื้อเนี่ย คุณก็ให้เลขที่บัญชีไป แล้วก็ปิดการขายให้เร็วที่สุดนะคะ มันก็จะสามารถทำให้คุณปิดการขายได้แล้วก็ขายของได้นะคะสำหรับจีแล้วก็เทคนิคขายดี by Khajee Princess of Sales นะคะ วันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ยังไงรบกวนช่วยแชร์ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ